สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องละแวกระดาม Channel นะครับ วันนี้มาอยู่ในช่วงของ เกษตร นะครับ ก็ ในเรื่องของการเตรียมพื้นที่นะครับ ปลูก ทุเรียนนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเห็นนะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนนะครับ เตรียมพื้นที่เนาะไว้สำหรับ ปลูกทุเรียนนะครับ แบบ ยกโคกนะครับ ยก ปั้นโคกนะครับ ก็โดยทุเรียนนะครับ มันจะมี วิธีการปลูกนะครับ อยู่หลากหลายนะครับ รูปแบบนะครับ แล้วแต่พื้นที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาเห็นนะครับ พี่น้องที่กำลังทำการปลูกทุเรียนอยู่นะครับกำลังยกโคกกันอยู่นะครับ ก็ตัวตัวนี้นะครับเป็นปลูกการปลูกแบบ ยกโคกเป็นลูก กลมๆนะครับ ก็ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ ก็เนี่ยครับโคกก็มีการปลูก ทดลองปลูกแล้วนะครับ อยู่ที่ แบบต้นคู่นะ แบบต้นคู่นะครับ วันนี้ นะครับ ก็คือเป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ ระยะห่างอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งเมตรนะครับ ต่อต้นนะ ระยะห่างในกอเดียวกันนะครับ ในโคกเดียวกันเนี่ย ปลูกระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวโคกนะครับ ระยะห่างของโคกนะครับ แปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ แปดคูณแปดนะครับแปดคูณแปดนะครับนะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ก็แล้วแต่แปลงนะครับ บางพื้นที่เขาก็จะลงเก้าคูณเก้านะครับแปดคูณแปดนะครับหกคูณหกนะครับ แล้วแต่เจ้านะครับที่จะ เลือกกันนะครับ ก็แปลงนี้อ่าเขาเลือกกันที่แปดคูณแปดนะครับเนาะเพื่อความสะดวกสบายในในการเข้าดูแลรักษาใน ช่วงทุเรียนที่เจริญเติบโตแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นแบบต้นคู่นะ พันธุ์เป็นหมอนทองนะครับหมอนทองของจันทบุรีนะครับ หมอนทองนะครับ นี่ ก็ตัวโคกนะครับอยู่ประมาณสัก ระยะห่างแปดคูณแปดนะครับ ความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ เผื่อนะครับ เผื่อตรงนี้ก็คือเผื่อดินยุบนะครับ หลังจาก เราทำโคกไว้แล้วนะครับ มันก็จะมีการที่ดินยุบตัวอะไรเงี้ยครับ ก็จะอยู่ ถ้ายุบลงมาก็จะอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ แต่ยกแรกๆก็ยกไว้ที่ห้าสิบเซนนะครับ ตรงนี้ ก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันครับ แปลงนี้ ลงใหม่นะครับ นะครับ ก็ในการทำโคกตรงนี้นะครับ เขาจะจ้างเป็นตัวรถแมคโครเล็กนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปถ่ายวิดีโอด้านใกล้ๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าปั้นนะครับ เป็นเป็นโคกนะครับ ใช้เป็นตัวแมคโครเล็กนะครับ จ้าง อ่าเข้ามาเป็นรายชั่วโมงนะครับ ก็ตรงนี้เจ้าของสวนมี แปลนน่าจะสร้าง อ่าสร้างกระท่อมในสวนด้วยนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ลงต้นกล้าครับ ยังไม่ได้ลงกล้าพันธุ์นะครับ ก็พื้นที่ค่อนข้างแฉะนิดนึงครับวันนี้พอดีเมื่อวาน มีฝนตกนะครับ แล้วก็ ฝนตกอาทิตย์นี้นะครับค่อนข้างชุบนะครับ อยู่ตกเกือบทุกวันนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแปดคูณแปดนะครับ เหมาะสำหรับ เกษตรกร ที่ชอบ อ่า ในการบำรุงรักษาที่ สะดวกที่ปลอดโปร่ง ง่ายหน่อยนะครับ ในการอย่างเช่น เอารถแทรกเตอร์ในการตัดหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ ขนาดแปดคูณแปดนะครับ จะพอดีนะครับ เพราะว่าจะมีการนำรถรถแทรกเตอร์ต่อเครื่องอุปกรณ์ตัดหญ้าอะไรลงมาเนี่ยมันก็จะไม่แคบจนเกินไปนะครับ แล้วก็เวลาต้นพันธุ์โตเนี่ยมันก็จะ กิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะ ไม่ชนกันเร็วนะครับ มันมันจะ กว้างนะครับ ไม่ต้องตกแต่งกิ่ง เยอะนะครับ หรือเร็วจนเกินไปนะครับ แต่จะข้อเสียก็คือจะปริมาณการปลูกต้นก็จะน้อยลงนะครับ พื้นที่ก็จะ ใช้พื้นที่เยอะแต่ว่าต้นต้นก็จะเหลือน้อยลงนะครับ พอดีก็ทำความสะอาดง่ายจัดการง่ายครับ แสง ตัวแสงตัวแสงอาทิตย์ตัวอะไรเข้าถึงต้นได้ง่ายนะครับ แล้วก็การ ให้ปุ๋ยให้ยาง่ายสะดวกสบายนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ตรงนี้ ก็ ถ้าหากมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะตรงไหนก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็จะหาข้อมูลมาให้นะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับละแวกระดาม Channel นะครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับยอดไลค์นะครับ ยอด Subscribe นะครับ ยอดติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยครับละแวกระดาม Channel ครับ สวัสดีครับ